ปลดล็อกชีวิต นึกภาพครับ เรากำลังจะไปเที่ยว ล็อกห้องนอน เดินออกไป อ้าว ลืมกระเป๋าตังค์ ง่ายๆครับ เรามาไขกุญแจ ปลดล็อกห้อง หยิบกระเป๋าตังค์ ไปเที่ยวต่อได้ กระเป๋าตังค์อยู่ในมือแล้ว ชีวิตเราเองก็เช่นเดียวกันครับ เราอาจจะอยากมีความสุข อยากร่ำรวย อยากทำอะไรสักอย่างได้ บางครั้งนะครับ มันอาจจะมีจุดติดขัดอยู่นิดเดียว แล้วถ้าเราสามารถใช้การปลดล็อกได้ ชีวิตของเราก็มีโอกาสที่จะไปคว้า ไปสัมผัสในสิ่งที่ดี นึกง่ายๆครับ พลิกชะตา อย่างตัวผมเองนะ การพลิกชะตาของผมก็คือ ผมคิดว่า ตัวผมเองเนี่ย มีส่วนที่เป็นด้านดีและด้านเสีย ผมทำอย่างนี้ครับ มานึกมาลองใส่ใจทุกวัน ว่าสิ่งที่เสียเนี่ยมันคืออะไร เราลดมันได้ไหม สิ่งที่ดีมันคืออะไร เราเพิ่มมันได้ไหม พูดตรงๆเลยนะครับ การที่เราไปใส่ใจนึกแบบนั้นตลอด เราจะติดนิสัยครับในการไปนึกแบบนั้น ความใส่ใจตัวเองของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น เราก็จะเห็นคำตอบดีๆ เพิ่มขึ้นตามลำดับ มันพอจะเป็นจุดในการพลิกชะตาไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับ ในส่วนของตัวผมเอง พูดถึงผู้คนครับ เราอยู่ร่วมสังคมด้วยกัน เป็นครอบครัว เป็นชุมชน เป็นหน่วยงาน เป็นสังคม เป็นประเทศ ชีวิตคนเราครับเกิดมา ข้อหนึ่งเลยนะครับ ตามหน้าจอ เรา เอาตัวรอดได้หรือยังลองนึกตอบเองนะครับ เอาตัวรอดเสร็จนะครับ เรายกระดับสิ่งต่างๆในชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้น เราอยู่ในสังคมนะครับ เราอาจจะเจอคนที่ ดีต่อเรา ร้ายต่อเรา บางครั้งเขาดี บางครั้งเขาร้าย มันเหมือนกับสับสนแบบมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วถ้าเราเปลี่ยนได้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนในโลกใบนี้จะต้องมาลดเสียเพิ่มดี ค่อยๆ เลิกทำร้ายกัน แล้วเพิ่มการทำดีต่อกัน ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ย นึกภาพที่เรา อยู่กับใครแล้วเราพยักหน้าร่วมกัน เขายอมรับนับถือเรา เรายอมรับนับถือเขา เราเริ่มรู้ใจกันมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ไม่ต้องทุกคนในโลกครับ แค่บางคนเนี่ยชีวิตมันก็มีรสชาติแล้ว ผมอยากให้นึกภาพครับ นึกภาพที่มีคนคนหนึ่งอยากเตะฟุตบอล หรืออาจจะอยากไปเที่ยวไปร้องเพลงไปเล่นเกมอะไรก็ได้ แล้วเขานึกถึงเอาเป็นว่าย้อนกลับมาที่นึกถึงเรื่องฟุตบอลนะครับ นึกถึง แล้วไปคุยกันกับเพื่อน จากนั้นไปเล่นฟุตบอลกัน เล่นบ่อยๆ แล้วเล่นฟุตบอลได้ดียิ่งขึ้น พี่ๆน้องครับ ผมกำลังจะเสนอครับ เสนอชวนญาติมาเล่นเกมครับ เกมที่ 11 นี้ วิดีโอนี้นะครับ เป็นวิดีโอแนะนำของเกมนะครับ ปลดล็อกชีวิต พลิกชะตานะครับถ้าผมขอได้นะผมอยากให้ญาติไปดูต่อครับ ชื่อนี้แหละนะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube กดเข้าไปเลื่อนไปที่ส่วนเพิ่มเติม เข้าไปที่ playlist รางวัลชีวิต เลื่อนหาเลยครับ ดูไปถ้าขี้เกียจก็ไปดูเกมที่11นะครับถ้าขยันหน่อยนะครับก็ไปดูเกมอื่นๆร่วมด้วยนะครับมันก็จะเป็นการเติมเต็มว่า เราจะทำยังไงนะ การเล่นเกมร่วมกันของพวกเรา วันแรกมันไม่เท่าไหร่ครับแต่การที่เราไปเล่นทุกวันบ่อยๆตลอด มันจะเล่นได้ดียิ่งขึ้น ไม่ได้อยากให้แค่ฟังคำพูดของผมนะแต่อยากให้ ฟังวิดีโอนี้ซ้ำนะครับแล้วลองใจเย็นๆนึกต่อด้วยตนเองจนท่านรู้สึก ชีวิตคนเรามันก็มีอยู่สองขั้นนะถ้าเราปลดล็อกชีวิตเราพลิกชะตาได้กับบางคนนะเราสามารถที่จะ ลดสิ่งที่คือระหว่างกันเนี่ยมันอาจจะมีข้อเสียแต่บางครั้ง เราไม่เข้าประเด็นเล่นเกมไง ข้อเสียมันก็ยังคงอยู่มันเหมือนกับคู่สามีภรรยา คบกันแรกๆก็ดีแต่หลังจากอยู่ด้วยกันนานไป ตาที่ไปจ้องข้อเสียของอีกฝ่ายเนี่ย มันจะทำให้ข้อดีเนี่ยมันเลอะเลือนไปทั้งที่ข้อดีเขาก็ยังอยู่นะ แต่จิตใจเนี่ยมันไปสัมผัสส่วนที่เป็นข้อเสียแล้วทำให้ชีวิตคู่บางคู่แทนที่จะไปด้วยกันได้ดีก็มีปัญหากันนะครับก็ ฝากพวกเรานะครับถ้าขอได้นะผมอยากกราบขอครับ อยากให้นึกแบบนึกจริงๆนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่มีอาชีพนักฟุตบอลไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะไม่มีอาชีพทนายความ ไม่มีอาชีพที่เป็นนักร้องเพลงนักเต้นรำแต่ทุกวันนี้ครับ อาชีพเหล่านี้นะครับนักฟุตบอลโดดเด่นมากอาชีพนักร้องนักเต้นโดดเด่นมาก สมาร์ทโฟนเนี่ยมีใช้แบบ กันเยอะมากพี่ๆน้องครับ ผมฝันจริงๆนะ คำว่าปลดล็อกชีวิตพลิกชะตาเกมที่11นี้นะครับถ้าขอได้นะผมอยากให้ท่านนึกต่อเองหรือไปดูต่อก็ได้คือผมก็จะขี้โม้นั่นแหละในวิดีโอ 11+1 นะครับถ้าเลื่อนเข้าไปก็ชื่อนี้แหละนะครับเข้าไปดูเลยนะครับผมก็จะเริ่มขี้โม้ว่ามันจะส่งผลดี กับชีวิตท่าน กับสังคมกับโลกใบนี้ยังไงนะครับคือโลกของเราเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีส่วนที่ไม่ดีก็เป็นบทเรียนส่วนที่มันดีมันก็ชื่นใจครับเรามีชีวิตที่สุขสบายมีความสุข มีการสัมผัสผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ดีมันก็ดีครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่า ถ้าผมขอได้นะผมอยากจะขอความกรุณาครับ ได้โปรดนะครับ บอกต่อวิดีโอนี้ ไปในช่องทางต่างๆเท่าที่จะมีโอกาสนึกภาพการที่ท่านครับไม่ได้บอกต่อก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่การที่ท่านบอกแค่ ไม่กี่ครั้ง สักพักมันก็จะหายมันจะเลือนไปแต่การที่ญาตินะครับ ไปบอกต่อบ่อยๆตลอด เท่าที่อยากบอกเท่าที่นึกออกนะครับ หรือเท่าที่ท่านไปดูแล้วมันดีจริงๆนะ มันจะเป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้จริงๆนะต่อตัวเราเองด้วย มันเป็นบุญด้วยนะครับ ก็อยากให้บอกต่อบ่อยๆตลอด เพราะการที่บอกต่อบ่อยๆตลอดเนี่ย จะทำให้ติดเป็นนิสัยครับ ทุกท่านครับ มีอาชีพใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเยอะมากนะครับ ในอดีตที่ผ่านมา ผมอยากให้เกม 11 ปลดล็อกชีวิตพลิกชะตานะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้ญาติเนี่ย ญาติก็คือตัวท่านก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละนะครับ ได้ไปลองนึกดูว่านึกแบบใจเย็นๆนะครับ นึกดูว่า เราจะดึงมาใช้ เราจะดึงมาเล่นได้ไหม มันไม่ได้ จำกัดอยู่แค่คำนี้นะครับ ความหมายของมัน จะแทรกไปในกิจกรรมการงานต่างๆ มันจะกลายเป็นปัญญา มันจะกลายเป็นความเข้าใจชีวิต ซึ่งมันทำให้เส้นทางชีวิตของเราเนี่ย มันจะเป็นขาขึ้น แต่เป็นขาขึ้นแบบนุ่มนวลนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับว่า เกมนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับสมองผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับสมองท่าน ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ท่านนึกออก แต่การที่เราบอกต่อบ่อยๆตลอดจนติดเป็นนิสัย จะเปิดโอกาสให้มีญาติชาวไทย ซึ่งญาติชาวไทยมีหลายประเภท แต่การที่เกมแปลกใหม่แบบนี้ แนวคิดประมาณนี้นะครับ อาจจะมีบางคนนะครับ ซึ่งเป็นคนเก่งดีและใจบุญเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เกิดประกายบางอย่าง คนที่เก่งดีใจบุญนั้น นึกขึ้นได้ว่าเราไม่เก่งดีใจบุญแค่คนเดียว แต่เราจะไปเจอคนที่เก่งดีใจบุญ แล้วร่วมกันทำแบบดีๆ นั่นแหละครับ คือคำตอบไม่เกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยวกับใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นคนที่มีใจครับ มีใจไปปลดล็อกชีวิตของตนเองได้จริง ไปพลิกชะตาบางอย่าง ได้จริงอ่ะ มันจะชื่นใจเวลาที่เราพลิกมันได้นะครับ แล้ว มารวมตัวกัน แล้วเกิด เครื่องมือที่ได้ผลจริงๆ ในการที่จะ ช่วยตนเองช่วยญาตินะครับ มีอะไรดีๆเราบอกกันได้ มันเป็นวิถีหนึ่งซึ่งคนเราสามารถที่จะเลือกทำได้ก็ อยากให้ใจเย็นๆครับ อยากให้ ลองนึกดูดีๆว่า มันเป็นเรื่องใหม่ นะครับ แต่ ต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติ เหมือนกับที่คนเราใช้สมาร์ทโฟนเป็นปกติ ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยมีสมาร์ทโฟน จากการที่มีคนที่ใฝ่ฝันจะเป็นนักร้องนักเต้น เป็นนักฟุตบอล ทั้งที่เมื่อก่อน อาชีพเหล่านี้มันก็ไม่มีไงครับ แปลว่าอะไรครับ เกมที่ 11 ปลดล็อกชีวิตพลิกชะตา ขอฝากไว้ครับ ขอฝากไว้ในมือท่าน ที่ท่านจะกดส่งต่อ ที่ท่านจะบอกต่อแนะนำนะครับ ขอบพระคุณจริงนะครับฝากเกมนี้ด้วยนะครับ